ขุดขุดเอารถได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นขุดเอาหยังได้นี่
เอาโหลด
กำลังขุดเอารถบ้าน เกิดเหตุการณ์บ้านน้องหลอยขุดรถ คือบ่ขยับจากนี้แท้
บ่เลยบัดเฮา ใส่เลขติดเครื่องเขาแล้ว
บ่
นี่ขึ้นไปโยกโยก สัตว์มันบ่ไปแล้ว
ขุดเอารถอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สิได้อยู่บ่นี่ขุดเลย
ไป
ได้บ่ คิดว่าสิบ่ได้ดอก
จะว่าปะ
ใส่พุยให้เพิ่นบ่บ่ได้ใส่พุยได้
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะมื้อนี้กลับมาพบกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้อง
จะได้จนมันมุนยังที่ใส่
เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ สิเบิ่งเพิ่นเอารถขึ้นจาก
สี่สาห้าสี่
น้องพี่น้องเนาะจากไหนาพี่น้องว่าสิขึ้นได้หรือบ่ได้เนาะลองลุ้นนำกันพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง
พากันเด้อพากันเด้อ เออพากันเด้อ
เป็นมันยังอีก
เอารอรอพี่น้องรอ เข่าเขาจะหมุนว่าได้พี่น้อง
ถอยหลังก็ถอยบ่ได้ เอาเสียบไปเลย
ถอยหลังก็ถอยบ่ได้
เอาเสียมขุดก่อนมันเด้อหน้าเอิกมัน
บาดนี้แล้วบัดสิขึ้นได้แนวใดบาดนี้
ห่วย
เอารถมาดึงอีกแล้วบ่ อย่าบอกนะเอารถมาดึง
หันเบาล่ะ
อันน่ะ มันสิขาดอันที่มันออกบ่ได้
อืม
ดินตัวนี้คันน้ำได้ ไปหน่อยนึงเลยเบิดแล้วได้
แม่น่ะแล้วมันขาดอะไรแล้ว
นะเออ
เอา
ขา
ฟังเด้อ
ขึ้นได้แล้วบ่บาด
มีตียู่แล้ว ยู่ซอย
อยู่สอรถวะ
เดินเดินหน้าแล้วก็
เดินหน้าหรือถอยหลัง
โอ้ยบ่ได้เดินหน้าแห้งบ่ได้
เดินหน้าเลย
มันเดอะกับอันน่ะเอิกมาแห้งบ่ได้
เดินหน้าบ่ได้
เออ
โอ้มันติดนะ
ติดทางหน้ามา
ถอยหลังอย่างเดียว
ถ้ามันได้ขึ้นไหมตัวนี้แหละเออ
บัดชีแล้วบ่ได้ให้เป็นไปใช้
ยาวเลยมาเล่ายาวเกือบครึ่งชั่วโมงเลย มาเรียกเปิดกล้อง
นี่กลับมานี่เลยป่ะ
สบายดีพี่น้อง
มันก็เคยคาอยู่วันนี้
พอบ่เอ็มร้อย
เคยคาอยู่วันนี้
พอแล้ว
ดินทำไรทำหนึ่ง
สามร้อยเป็นยังไง
ดินหญ้ายุบๆจักหน่อยอย่าข้าวอะไรเพราะว่ามัน
เอาจังมี
มันเบาแล้วมันฟรี
แม่น
เออมันบ่หนักแล้วเลาะมันฟรี
พาวกันเด้อพาวกันเด้อ
ได้ดีว่ะ บอนกระปูมมันนี่นะ
เกินคุดกระปูป่ะนี่
บอนกระปูมมันนี่มันกัดกระปูมนี่
ขุดให้มันเป็นช่วงกว่าเห็นว่าก็ได้อันนี้ขุดขยับขยับนะฮะคือเขาสี
โอ้จักอีกแล้วไอ้เกิงนี่
จักจานเดียวแล้ว
ไก่ดึกไหนตัวไหนกระโดดไหนไหนไหนกระปูมน่ะ
ไหนตึกไปไหนน่ะ เออตึกแน่
โอ้ยใหม่ก็มีสี่กันบ่ขึ้นเขาก็เอาไม้มาเหยียบตั้งต่อขึ้นคุณเคินขึ้นไม้ยัดใส่ล้อเพิ่นโลดแหล้วเหยียบหลายคนสิเคินแบบโลดแหล้ว
เนาะ
บ่ได้ยากบ่ได้ว่าบ่ได้ยากหรอกก็ยากอยู่แต่ว่า
อย่าว่าวนะ
ท่านว่าคนใดมันสองคนเขาคอยยก
บ่มันเบาเลยไง
ไอ้เกิงเจ้าเห็ดไปยัง
เอาไม้ความนี้เอาไม้ตัวนั้นซุบใส่
อ๋อ
เหยียบเลยให้เหยียบลงเลย
สุดยอดเลยไอ้เกิง
อย่าว่าวนะว่าบ่ยากนะ เพราะบ่อยากเห็นตกมันเนี่ยนะ
สองคนยกรถคนใดยังขึ้นเชยเลย
เป็นอะไรเห็นยังบ่บา
ใช่มันเบารถอะไรสิ
ไอ้เกิงเห็นหยังอยู่บ่นี่นะ
เห็นนะมันฟรีหันมัน
การขึ้นรถเป็นรถเฮาในคำนี้นะผู้ยอมอย่างเดียวมีแต่รถดึงอย่างเดียวแล้ว
อย่าไปคุดให้หน้ามาเด้ หน้ามา
เอาดูลองลองดูก่อนนี่ดู
ดังบ่
เออ
เออ
สิได้หรือบ่ได้เจ้าเบิ่งดู
ไล่อยู่แล้วโอ้จะไล่อย่างเดียวนะให้กำลังใจตัวเองแน่นอนไล่อย่างเดียวแต่ว่า
ไล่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 เป็นยังไง
เปล่ากันได้
เอาหน้าหรือไปหลัง
ไปล้างไปล้างบ่ไปหน้าไปหน้ามันสิเด้อ
โอ้ย
เด้อคือกันบ่ทางหน้า
เสียมาทางหน้าหน่อยจังหน่อย
ขึ้นได้เด้อคือกันนะ
เดียงด่างเดียงด่างติดบ่ ติดนะ
จมลงเลยทั้งหน้าก็ดี
เออ
ทางหน้าก็ลงเลย เอาดูไปหน้าดู
ไปนาไปจังได้ไปนา
ติดนะ
ไปล้างไปล้างมันไปหน้า
นี่จะ
เอาซุกไปเลย
ไปลังแล้วก็สามสี่คนอยู่ซอย
เอออยู่ซอยกัน
ยูยูจ้านะ
ดูลงแห้งแท้
ยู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 โอ้
เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้าก็ได้
ข้างหน้า
ได้
เออ
เอ้บาด
ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอะไร ข้างหน้าข้างหลัง
เอาเดี๋ยวคุกทางหน้าเออ
ข้าเจ้าที่เดินหน้านะ
เดี๋ยวลอง
อยู่ข้างหน้านี่ได้เบิ่งนะ มันเหลือแห้งแล้วข้างหน้านี่โอ้ยมันขับแล้วเนี่ย
พ่อปิ้งจ้ะ
อืม โอ้ยก็เป็นจังซั่นเนาะอา
อาโก้
แมบรถนะ
โอ้ย
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้
โอ้ยเมื่อฮอดเฮือนเจ้าแล้วก็อาบน้ำใหม่อะ
เตรียมมานำมาละ
นี่จ้ะ
เตรียมเตรียมมันก็ผิดมัน
เราอีแตนมาลากกัน
กัน
รถอีแตนบ่ได้มีนะแถว
รถอีตันยานมา
ขนาดรถเป่าเนาะ ปานนี้บืนสิเอารถข้าไม้นะไปให้วิทย์ ซูซี่อยู่จังซั่นโซ
ว่าตอนนั้นมันก็
มันแห้งลงกว่านี้แล้ว
เฟอร์ก็ดี
มันอันนั้นเด้ เพิ่นไปปิด
ถ้าแม่นถ้าแม่นเจ้าบ่เจ้าบ่บื้นแต่ทีแรกเอาลงเลยแต่ก็บ่สิบ่ลงไป
ไปขับเอิ้กันก่อน คันบ่ขับเอิ้กับไปว่าเพิ่นนักแต่เพิ่นมีแห้งเด้ ล้อเพิ่นจับเด้
ว่าเอ็นเตียงไปแล้ว
สำขุดกี่ล้อเนาะมันนี่
บัว
กลัวคนคุณไม่
ไปได้กี่หลอ กี่หลอโอ้ยปานนี้ได้จักเท่าตัวแล้ว
สิบ่ได้โทรรถดุดมาดุดดึงอยู่บ่นี่
บ่คันเอาพุดออกตัวนี้พุดข้างหน้านั้นไปได้ดอก
จะขี่ไปได้บ่สู้เห็นตีงเลย
มันไปบ่ได้แล้วนี่มันดึ ดึกเข้าในเลย
ตกบ่ให้สิจมลงอีกติ
ทางนี้บ่ได้เลย
มันเหี่ยงเลย
ข้างนั้นมันจมบ่
เออมันเข่าหุ้ยหู้เขา
ให้ พอบุญเพ่งขึ้นไปโยกได้ฉะนั้นเลย โยกโยกโยกให้มันเป็นขึ้นเป็นลงเลย
เออ
อันนี้เราเคยประสบการณ์อะไรรถ
แม่น
เออ
บ่เถียงเจ้า
ถ่ายมันเบาขึ้นไปโยกก็ได้ <laughs> ถ่ายมันถ่ายมันหนัก
แม่นมันมันนักทางหน้าเด้
เออ คันไทยมันหนักเออ อันนี้มันเบาเนี่ยเขาขึ้นไปโยกเลย
แล้วก็ขึ้นไปจากสองคนค่ะ
เออได้
รถอันนี้โฟร์วินบ่ฮะ
ค่อยเคย แก่ใหม่
บ่
บ่วินคือกันบ่
บ่
โอ้ยบ่วิ่งนี่ก็บ่แห้งแล้วจ้ะ
วินลงข้างทางคือกันอีกอันนี้
วิ่งลงข้างทาง
โอ้ย
อันวิ่งลงข้างทางแล้วโอ้ย
โพส
วิ่งลงข้างทางขึ้นบ่ได้
โพสธรรมดา
เออ
เกิดอะไรขึ้นกับ
ก็หล่นเฮาอีกจ้ะ
บ้านนายเกิง กำลัง กำลังขุดรถขึ้นมาจากขี้ตมพี่น้อง
แล้วมาแป้งคันให้เราเด้อนี่
มามาคุย
บุกเบิกขี่ก็ได้อัน
เฮ้ยไม่เราก็เบิ่มได้
เกิดเหตุการณ์บอกว่า
รถดุดเขาค่าเนาะ
เอาแรงก็เป็นเอา
รถห้า
ขี้ตมบ่
ระวัง
สบายดี
ระวังเอา ไม้เข้ามาเนาะ ตอนนี้ที่เพิ่นกำลังขุดกันขุดเอารถพี่น้อง
ขุด ขุดเอารถได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้แม่นขุดเอาหยังได้นี่
เอาโหลด
รถมาส่งใหม่
กำลังขุดเอารถบ้าน เกิดเหตุการณ์บ้านน้องหลอยขุดรถ คือบอกขยับจากนี่แท้
บ่เลยบัดฮะ ใส่เลขติดเครื่องเขาแล้ว
บ่
ที่ขึ้นไปโยกโยก สัตว์มันบ่ไปแล้ว
ขุดเอารถอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สิได้อยู่บ่นี่ขุดเลย
ไป
ได้บ่ คิดว่าสิบ่ได้ดอก
จะว่าปะ
โทรศัพท์สิให้ได้เปียกกระเดกกระโดด
หืม
ตกแล้วคนตกแล้ว
ออกโทรศัพท์
ขึ้นได้บ่ ลองดู
โอ้
ระวัง ฮะ
เฮ้ย
ไปยกรถ
พายกรถอีก
โอ้ขาขนาด
ได้ได้ใส่ด้วย
สามสี่คนนะยก
ได้ ใส่ด้วยไหม
คันรถหุ่นได้สองคนเขายก ใครล่ะ
ใครสิใส่
ใครสิเอาไม้ใส่นี่ หัวหน้าว่างไว้ก่อนตัวนะ สั่งหัวหน้าอีก นี่เอาเอาปีกไม้มาใส่นี่เอาสิยกนี่
เออเดี๋ยวมันมีปีกยัดเขาเลย
เบิ่งได้เบิ่งได้แป๊บนึง
ได้มันเป็นว่าสิยกผู้เดียวมันเป็นได้นับคักๆก่อนหนึ่งสองสามพร้อมกันแหงมันเป็นว่าสิ
คันบ่ได้ซาก็เอาฮอตสี่โลด
ไปประยุกต์หางเดียวพี่ก็ได้พอ
เออครั้งเดียวนี่ เอากันได้พอกันได้
พาก็ได้พาก็ได้
ซอยกันเด้อขาวกันเด้อ
ยกได้อยู่บ่นี่
บ่จะยัดจะยัดเขา
แม่นยัดใส่ไม้ยัดยัดไม้ใส่
ตีนนะ
หนึ่งสองสาม
มันคือบ่ขยับจากนี่เลย
เออเอาอีกอีกเออ
มันติดนะ
มันคือบ่ไปจากนี่เลย
มันเบิดแรงแล้ว
บ่ได้เลย พี่น้องเอ้ย
เอาว่าเอาไม้นั่น งัด
มันบ่ไปจากนี่เลย
เดินหน้าก็ได้แล้วมัน
นี่ก็ต่อใหม่นะ
อืม
ต่อใหม่นี่บ่
เดี๋ยวสิกิกขึ้นนะ
เออเขาสิงัดเขาสิเหยียบถ่ายขึ้นเลย
เออลองต่อไม้เบิ่ง
มาห้องใส่น้ำมัน
พูดพูดพาเพิ่ง ไปเอา เอาเรื่อง เตาเตากะทิตัวกระปูจ้ะ เอากันแค่แค่จ้ะ
พอยกใหม่ละสิบเสร็จแล้วเออละสิบห้าเสร็จแล้วข้าวหนึ่ง สิลองเบิ่ง
ลองลองงัดบ่
เออตั้งเอาเลย ซุปเขาหมกช่วงถ่ายละมาที่มามองที่มันตรงจมจังหน่อยเออเสื้ออะไร ยัดเข้าหอดแน่ ยัดเข้าไปเออ
เอาดู
ได้อยู่บ่ พลิกแหนบก็ได้หันฮอนพลิกแหนบก็ได้
ดูดู มันจะถึงสายนะเอาดู
บงบ่
บ่ได้นะ
ได้แล้วผู้เดียว
บ่ได้ดอก
ผู้เดียวไม่ได้เลยมันต้องหลายคนมันจะน้ำหนักดี
อืม น้ำหนักรถ เจ้าจักตันจ้ะ
มันบ่ฮอดตันดอกคนจ้าสิบ่ฮอดตันเนาะ
บงห้องกันเลยไป
บ่เอาตัวนี้ก็ได้ เอาหมูนั่นก็เป็นเป็น เออเออ เป็นอาสาเรื่องกันเป็นอนมันเป็นเรื่อง
ตั้งอะไรบ่
เออคือคืออยู่
เอาสองตัว
เออคันสองโตได้อันนี้ฮักฮัก
เอา ปลาไปสองตัวมันสิอ่อนโพดมันสิบ่ขึ้น
อันเดียวหักเด้
มันฮัก
เอาเอาอีกตัวหนึ่งพอ
เอาอีกตัวกัน
มันเสียนั่นมันสิอ่อนมันสิบ่ลงมันสิบ่ขึ้น
อีกตัวเดียวนะ ถ้ามันหักมันโตลายก็ได้เขาสื่อ
หากับเพิ่นสิ เพิ่นเฮ็ดซื้ออะเอามาให้คือเก่า
ซื้อมา ครับบ่อยากให้มันซื้อแล้ว
มาหักหรอวะ
สอนกัน
สอนกันโลดสอนกันโลด
เออเนี่ย
อืมอืมอืม
โอ้ยคอนสิตกไป คอนคอนเออเอา
ตอนมันสิไหลลงแล้ว
เอาใหม่ตัวนั้นขึ้น
เท็ดเด้บาทนี่พี่น้องไอ้กับคอน
ใช่ใช่ ตัวนั้นมันถือตีนตัวนี้มัน
ไล่แล้วว่า
ถือแหนบ มันบ่ได้เด้
อย่าให้มันถือกงที่มันคือห้องกงอยู่ถอยออกมาหน่อย
เขาเขาเขาใหม่นี่
ปล่อยต้นนะ
อีกอีก
ให้ไม้มันโค้งกันเด้อ
ไปยกขึ้น
อีก
เออเออเออ
อีก
ระวัง
ไม่ไอ้เพิ่นไล่ละไม่
ไม่คนนั้น
ฮะ
สิไล่เด้อเอาขึ้นมาเทิงมีอะไรเอาไม้ขึ้นมาเทิงก่อนหน่อยหนึง
แต่ไม่เจ้าห้องนั่น
ไม้ห้องกันนะขึ้นมาเทิงนี่แล้ว
มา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  ยกซะกันยกซะกัน
เอาขึ้นไปโลดเออ
มันยังบ่ได้เลย
เอ้า
เอ้า มันยังสิไหล
โอ้ยกูบ่ได้แล้วมันอยู่ไกล
ลองเบิ้ง
ยับมายับมา
ลอง
สามเลย โถ
บ่ไปบ่ขยับ
อีกผู้หนึงเด้อมาทำเล่นบักเกดิจังก่อนเนาะ
บ่ได้ครับว่าโอ้ย
บ่ได้ได้ บ่ขึ้นเลยแหละ
อืมมันน้ำหนักบ่พอไม่อ่อน
ไม่อ่อนน้ำ
อืม
แนวจิกมันมีนะ จิกขึ้นมันมีนะกะลิกนะ
กระลิกกระลิก
ริก
มาเอาลงลงลง
ริกนี่มันโมโมสุดโมแฮ
เอาลงนะมีแต่ ถอยอย่างเดียว ถ้าถอยบ่ได้แล้วก็มาเอารถไถเลย
ไปบ่ได้รถไถมาดักเอา
เอาลองอีกจักครั้งหนึ่ง
เฮ้ยสิมาเอารถไถก็มันสบาย
อ่าเธอน้องลอย เอ้า
เออให้มันเยอะนั่นเลยเยอะนั่นเลย
เดี๋ยวได้บ่
เลยเยอะเลย
ฟังได้เนาะ มันจะขืนนี่เนาะมันจะโมแลนนี้เออแม่นแหละ
เห็นได้สาบอันนี้ ยกนะบ่
เป็นได้น้องลอยนี่นี่
หากึ่งหารถไถ
บ้านเจ้านี่ คือบ่ปาก
เดี๋ยวเบิ่งก่อนจังจะค่อยไป
<laughs>
ลองอีกก่อนบาทนึง
จากแล้ว
อีกบาทหนึ่ง
อีกบาทนึงยังค่อยไป
จังหนึ่ง
ดูน้องลอยดูดูน้องลอย
อย่าไปเหยียบเขาคนเด้อ
พี่พี่น้อง ป้าเธอ เป็นได้น้องลอยดีใจบ่
ดีใจนำ
ดีใจบ่ได้ไหมนะ
ดีใจ
โอ เคฉัน
เวลาโดน
ดีใจ
ขอบใจละลาย
ไป โดย บ่บ่เมื่อยบ่บัดนี้
บอ
สู้หรือบ่สู้
สู้
สู้เฮ็ดได้ได
สู้แบบนี้แหละ
ยกมือสองนิ้วตีแหละสู้เออ
บ่แม่นจ้า
รถเป็นยังไงนะ ขยมขยมหลายคน ว้าย
เอามาได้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 หยุดหยุด
มา
อะไร
มาแทง
มาได้
มาแทงลงตื่ม
มันมันเข้าทางหน้าแห้งแล้ว
บ่
บ่ได้แล้ว
ทางเดียวบ่
ไปแล้ว
ยอม
ติดเอิร์กแห้งหลาย
ยอมแล้วบาทนี่นะ
ลงมาเออท้องมัน
เออ
ตีมันลงแห้งนะ
ยอมแล้วบาทนี่
ข้างหน้ามันก็ลง
น้องหลอยสิขึ้นมาโยมรถบ่น้องหลอย
ยับออกเจ้านะ
ไม่
เดี๋ยว
อยู่น้ำแน่
เออยืนอยู่หั่นล่ะ
ยืนหันแหละ ฮะ หนึ่งสอง ยิ้มยิ้ม โอเค
บ่นี่
เอา
ซี่ใส่ไม้ให้บ่าวลาวดูซี่โอเคเลี้ยวเบิ่งกล้องนี่ครับเอ้ย
โยมรถบ่ มาคือบ่มาโยมรถฉัน
มีแต่ปัญหาแต่เนาะ
มันหนัก
มันหนักบ่
กลัวได้เฮือนนางลอยมานี่ไม่ธรรมดาเลย
ปัญหา เกิดแต่ปัญหาขึ้นเนาะ
ไปจะมาเบิ่งกันนะบ่ของกินบ่ ไป ไปเขาที่มาน้ำยางสิไปทางได้อีกอย่าง มันเปื้อน มันเป็น
อันนี้เมียเรา
แมน เราได้เมียน้อย
ผู้นี้นะที่นางๆแต่ก่อนนะนั่นละ
แมน
เออเคยจื่อเราอะไรว่าคุณคุ้นอยู่นะมาเห็นบาเมียแล้วไปจังหู้
โอ้
แต่ก่อนนะปะแต่ว่าสามปีหลังนะที่เราเอากันเนาะ
แมนแมน
เออแม่นนะ เป็นได้ดูแค่คนนั้นนะครับ
ลูกสามเลยได เราเก่งบ่
แอลดีดีเนาะ
<laughs> นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ เพื่อเพิ่นเสียรถไถมาอีกเจ้านั่งก่อนก็ได้
อืม
นั่งพักผ่อนก่อน นี่แหละพี่น้องเลยเนาะไป
เออเคยเห็นแต่ได้ได้เฟซนี่มาเห็นตัวจริงมันเพิ่นนี่เนาะ
โดย
เออเออเออ
อ่าเท่าลงขักลงแน่เลยพี่น้อง เห็ดบาทได้บาทนี่สิขึ้นได้ หลังจาก มา บ้านน้องหลอยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดพี่น้องเลย เอาไม้มาก็มีปัญหา รถติดลมอีกพี่น้องเนาะ โอ้ยมีแต่ความ เป็นพี่น้องเลย ไม้ก็ติดลม แถมก็เงินยังบ่พออีก ขาไม้ยังบ่พอไม้ยังบ่ได้พอเลยพี่น้องเลยเนาะ เอฟ ซี เอามาครึ่งหนึ่งก่อนเพราะว่าเรามีเงินสำนั่นพี่น้องเนาะถ้าว่าเรา หลาย เฮาก็เงินบ่พอก็บ่ได้จะบ่มีเงินจ่ายเพิ่นนะนะพี่น้องเนาะเอาสำเงินเฮามีพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อให้ทางน้องลอย และก็ทางเฮือนน้องลอยแหละตอนนี้ก็ รถติดพี่น้องเลย ยังขึ้นบ่ได้บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใด ก็ต้องมาลุ้นนำกันพี่น้องเนาะว่ามันสิขึ้นได้แบบใด ก็เบิ่งคลิปหน้า อี พี ต่อไปพี่น้องเนาะคลิปหน้าคลิปไหนคลิปนี้นะทางบ่จ่อยก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางบ่จ่อยแน่เด้อพี่น้องเนาะและก็นี่แหละไม้เฮือนน้องหลอยก็อยากให้เพิ่นแล้วนั่นแหละพี่น้องก็ให้เพิ่นได้เฮือนมาก่อนเนาะแต่ว่าเฮือนก็ยังบ่แล้วดอกจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็ทางเฮือนทางชานของน้องหลอยหั่นแหละพี่น้องก็ยังบ่ไม้ก็ยังบ่พอเนาะเงินก็บ่พอพี่น้องได้แต่ไม้ครึ่งหนึงยังเหลืออีกครึ่งหนึงพี่น้องเนาะทั้งหมดมันสี่ สี่หมื่นอะไรไม้นะแต่ว่าได้ได้ได้สองหมื่นขาดอีกสองหมื่นพี่น้องเนาะยังบ่มีงบประมาณเฮาได้สำใดเฮาก็ซื้อมาสำนั้นก่อนพี่น้องก็สิเอามาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิมาขาดเรือยังก็สิมาแจ้ง เอฟ ซี อีกทีหนึงพี่น้องเนาะอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหมอจ่อย Channel พี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเพราะว่าคลิปหลายๆคลิปก็มันหลาย อี พี เนาะพี่น้องเนาะมันยาวหลายเฮาก็ตัดออกก็ต่อเอาพี่น้องเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้จบคลิปเนาะอย่างไรก็อยากรู้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับบ้านน้องหลอยก็เกิดขึ้นมาส่งไม้ก็มีการเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นการผิดพลาดรถตกคลองพี่น้องตกไหนานะบ่แม่นตกคลองเพราะว่ารถติดลมขึ้นบ่ได้มีแต่เหตุการณ์ขึ้นเรื่อยๆพี่น้องบ้านน้องหลอยทางลูกทางครอบครัวเพิ่นนี่ก็บ่ค่อยสบายบ่ค่อยแข็งแรงคือว่าแหละแต่ละคนโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่จ่อยถ้าสิขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะกราบคำว่าสวัสดีและสบายดีสบายดี